ฮะสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hopper Blog Channel นะฮะ แล้ววันนี้เราจะมาสอนกันท่า Spider Spider เนี่ยไม่ใช่ Spider แมงมุมนะครับ Spider ไม่ได้สะกดด้วย S E I D E R นะครับ แต่เป็น Spider ที่สะกดด้วย S P Y นะครับ แล้วก็ D E R Spider นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวไป research เอาเองแล้วกันฮะ ก็ท่านี้เนี่ยมันจะเป็นท่าที่ต่อยอดจากท่า Transformer นะครับ ซึ่ง Transformer เนี่ยเราใช้มือใช่ไหม ส่วนท่า Spider เนี่ยเราจะไม่ใช้มือ เดี๋ยวมาดูกัน ซึ่งผมก็ไม่ได้ถนัดท่านี้นะ แล้วก็ไม่เคยทำด้วย จะบอกให้ ที่มาสอนวันนี้ก็ วันนี้เป็นวันแรก <laughs> อ่ะ แต่มันท่านี้ไม่ไม่ยากนะครับ ก็คือสลับ ปกติเราทำท่า Transformer เนี่ยโดยใช้อย่างนี้ใช่ไหมท่า Spider เนี่ยก็คือท่าอย่างนี้ วิธีฝึกท่า Spider นะครับ จริงๆ ท่านี้เนี่ย ฝึกเราจะต้องสามารถทำท่าของ Butterfly ให้ได้ก่อน ท่า Butterfly คือท่านี้นะครับ ซึ่งท่านี้เนี่ย เวลาเราเปิดท่า Spider เวลาเราเปิดมันเปิดเหมือน Butterfly ไง เพราะว่าเราไม่ได้เอามือสัมผัสพื้นเหมือนกับท่า Transformer แต่ว่า Butterfly เราใช้ขาขวาเปิดใช่ไหมแต่ Transformer เราใช้ขาซ้ายในการเปิด ซึ่งมันกลับด้านกันนิดนึง ถ้าใครที่ทำ Transformer ยังไม่ได้ ผมแนะนำให้ทำ Transformer ให้ได้ก่อน แล้วก็กลับมาทำท่านี้ ที่ฝึกเนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับ ให้เปิดเหมือนกับ Butterfly ทำงี้ปึ๊บ ก้าวขาขวามาอย่างนี้ใช่ไหมสำหรับคนที่ซ้ายทำซ้ายนะปึ๊บ ถ้าใครที่ทำขวาก็คือทำ reverse reverse กับท่าพวกพวกนี้กลับไปแค่นั้นเอง อ่ะ ขาขวาปุ๊บ ขาซ้ายเหมือนกำลังจะฮุกอ่ะ ปึ๊บอย่างเงี้ยปึ๊บ ลอยเสร็จแล้วปุ๊บสลับขา แค่นี้เลย เอาใหม่นะปึ๊บ ยกสลับขา ลองฝึกอย่างนี้ไปก่อน เสร็จแล้วพอเริ่มที่จะทำได้แบบเนียนๆแล้วเนี่ย ก็เริ่มใส่แรงหมุนเข้าไป มันจะเป็นอย่างเงี้ย เอาใหม่นะปึ๊บเก้า ซึ่งไอ้ท่านี้มันเอาไว้ต่อท่าพวก chicken อะไรพวกนี้ได้ด้วย ก้าวขาซ้ายขึ้น ก้าวขาขวาไปข้างหน้า ยกขาซ้ายขึ้น แบบดีด ดีดไปอย่างนี้เลยอะดีดไป ดีดไปแบบพึบอย่างเงี้ย ปึ๊บ เห็นไหมมันจะหมุนเอง ปึ๊บ อ่ะค่อยๆใส่แรงเพิ่มขึ้นไป เพราะว่าถ้าเราใส่แรงเต็มๆตั้งแต่เริ่มฝึกเนี่ยมันจะมันอาจจะแบบเหวอไง ดังนั้นก็ค่อยๆใส่แรงเพิ่มเข้าไปทีละนิดทีละนิดแล้วกัน แล้วก็หลังจากนั้นถ้าจะต่อรอบอะไรจะต่อเป็นท่าอะไรก็ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของแต่ละคน แต่ตอนนี้กูเหนื่อย อ่ะเดี๋ยวลองต่อ chicaner ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ไม่ได้ถนัดท่านี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่า Spider-Man Spider-Man ไม่ใช่ สำหรับท่า Spider นะครับ ก็ลองไปฝึกกันดู มีปัญหาตรงไหน คอมเมนต์มาบอกได้ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ที่เพจแล้วก็ ไอ จี นะครับ ผมแนบลิงก์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปนี้แล้ว หรือเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เจอกันในคลิปต่อไป